การ์ดโลกิเอาดีๆเป็นการ์ดที่สนุกมากๆเลยนะคะ พอเราใช้การ์ดโลกิแล้วมันจะเปลี่ยนการ์ดทุกใบในมือเราเป็นการ์ดของ deck จากฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็ยังลด Energy ทุกใบ ลง หนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกับเราได้เซราดีๆนี่เองล่ะค่ะ พอ Energy มันลดลงทุกใบอ่ะ มันก็เลยทำให้เราลงได้เยอะขึ้น แล้วตอนที่โลกิเปลี่ยนการ์ดในมือ การ์ด The Collector ก็ยังได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็ถือว่า สนุกอยู่นะ แล้วถ้ามีการ support อย่าง Queen Jet ที่ช่วยลด Energy ด้วยก็ ลดอยู่นะ เออเป็น deck เป็น deck หนึ่งที่สนุกมากๆเลย คือเล่นเราก็ทั้งทั้งเพลินทั้งลุ้นนะคะ เพราะว่ามันก็ลงได้หลายใบด้วย แล้วก็ลุ้นว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะ เล่นการ์ดอะไร